สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงอยู่ในส่วนของความเสียหายที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีการผลิตนี้นะครับ เพราะว่าเราทราบดีอยู่แล้วอิทธิพลของดินฟ้าอากาศจะเป็นลานิญาหมายความว่าฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานฟ้าปิดดินแฉะ การระบาดของโรคพืชก็จะรุนแรง แต่ว่าให้เข้าใจว่า ฤดูฝนที่จะมีผลต่อความเสียหายนั้นจะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแลในเรื่องของการวางแผนในการป้องกัน และเมื่อเกิดเราถึงจะทำสู่การกำจัด แต่ก่อนอื่น ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็ยังคงอยู่ในประเด็นของโรคพืช ซึ่งในคำว่าโรคพืชนั้นเราก็จะตีความหมายไปถึงไม้ผลทุกชนิดใน การทำสวนของเรา แต่ว่าเวลาที่ผมอธิบายนั้นอาจจะเน้นไปในส่วนของทุเรียน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เนื่องมาจากทุเรียนนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความอ่อนแอและมีความเปลี่ยนแปลงต่อ การเกิดโรคพืชอย่างรวดเร็วและบางครั้งก็รุนแรง ซึ่งอาจจะทำให้ต้นนั้นถึงกับล้มหายตายจากไป พี่น้องเกษตรกรครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้ท่านได้เข้าใจว่าคำว่าโรคพืชนั้น มันก็คือความผิดปกติ เป็นความเจ็บป่วย เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งในการที่เราจะไปวิเคราะห์ เราเองนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ เราจะอาศัยคนอื่นอย่างเดียวนั้นไม่ได้ หรือจะอาศัยฐานข้อมูลที่เราได้รับมาอย่างเดียวนั้นไม่ได้ เราต้องรับมาต้องรับนะครับ แต่รับแล้วนำมาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็อยากจะให้เกิดความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าในความหมายของคำว่าโรคพืชนั้น มันก็คือสิ่งที่เป็นผลกระทบทำให้ต้นไม้หรือไม้ผลของเรานั้นเกิดความเสียหาย ซึ่งถ้าเราจะแยกประเด็นในส่วนของการเกิดโรคพืชในบางครั้งเราก็สับสน เราเข้าไปในสวน บางครั้งเราได้รับข้อมูลจากในโลกของนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในสื่อโซเชียล เราก็สรุปว่า ทุเรียนหรือไม้ผลของเราเป็นโรคพืช ถูกต้องครับ แต่ในความหมายของโรคพืชนั้นเราจะต้องเข้าไปดูว่า มันเกิดจากอะไร ถ้าเราแยกกลุ่มหลักๆเนี่ย มันก็จะเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มหนึ่ง เป็นโรคพืชที่มีเชื้อสาเหตุ คำว่ามีเชื้อสาเหตุก็จะเป็นเชื้อรา เป็นไวรัส เป็นแบคทีเรีย เป็น โรคที่เกิดจาก ส่วนที่มีสาเหตุ อาจจะเป็นสัตว์ศัตรูพืชอย่างเช่นไส้เดือนฝอย ในกลุ่มเนมาโทดพวกนี้ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่เราก็จะทราบกันดี นั่นก็คือ โรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ คำว่าไม่มีเชื้อสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรก็มาจากอุณหภูมิธาตุอาหารความร้อนหนาวความแห้งแล้ง คือคือเหมือนกับสรุปง่ายๆว่า ดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุ เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ถ้าเราเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับ สมมุติว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรเข้าไปในสวนทุเรียน เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งแปลง มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นั่นคือความหมายที่เราพอจะสรุปได้ว่ามันเป็นผลกระทบมาจาก โรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ แต่ว่าวันนี้ถ้าท่านเข้าไปในสวนท่านก็จะพบว่าบางต้นใบอ่อนใบทรุดโทรมยอดเป็น ไม้กวาด มีลักษณะของอาการ เกิดโรค ซึ่งมันจะเป็นบางต้นบางจุดบางส่วนของแปลง นั่นหมายความว่าต้นเหล่านั้นเนี่ยเกิดโรคพืชแน่นอน แต่ในความหมายของการเกิดโรคพืชแน่นอนนั้น เราก็จะต้องไปวิเคราะห์อีกนะครับว่า ใน ทุเรียนร้อยต้น หรือในไม้ผลร้อยต้นเนี่ยมันมีอยู่ยี่สิบต้น ที่มีอาการรุนแรง ในยี่สิบต้นเหล่านั้นทำไมต้นอื่นเขาไม่เป็น ถ้าเราจะสรุปว่าเพราะดินเป็นกรดไม่ใช่ครับ เพราะดินไม่ดีก็ไม่ใช่อีกเพราะอะไรเพราะต้นที่เขาปกติเขาก็เจริญเติบโตได้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์เป็นเทคนิคในการที่จะเข้าไปวิเคราะห์หลายท่านอาจจะถามว่าอ้าวแล้วหมอทุเรียนรู้ได้ยังไง ก็ประสบการณ์ตรงนี้กว่า สี่สิบ ปีที่เราไปวิเคราะห์ไปทำงานให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจน ผมเลยย้ำว่า ในกรณีที่เราไปพบต้นที่มันมีอาการรุนแรงมีอาการเจ็บป่วยมีอาการผิดปกติ เราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับ เราจะต้องเข้าไปวิเคราะห์ก่อน ว่า ผลไม้หรือทุเรียนของเราในยี่สิบต้นนั้น เกิดจากสาเหตุอะไรเป็นโรคพืชหรือว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อม ดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุ ดังที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพออกมาว่าเรามีทุเรียนอยู่ยี่สิบต้น ยอดเป็นไม้กวาดยอดแห้งยอดเป็นก้านธูป เราไปดูได้เลยครับว่าประเด็นทุเรียนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากโรคที่มีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าไส้เดือนฝอยแต่มันเกิดจากอะไรเกิดจากธาตุอาหารเกิดจากน้ำเกิดจากความร้อนของดินเช่นในถนนตรงนี้เราพบว่าด้านที่อยู่ติดถนนยอดเป็นไม้กวาดเป็นก้านธูป อีกด้านหนึ่งไม่เป็นเป็นปกติก็สรุปได้หรือว่าต้นนั้นเนี่ยเขามีสภาวะของผลผลิตที่ค่อนข้างจะมาก นะครับหรือเขาไปแตกใบอ่อนในช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้งแต่ต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้ามันเกิดจากแมลง เสียหายเฉพาะใบบนแต่ใบล่างยังปกติก็แสดงว่าไม่ใช่สาเหตุหลักดังนั้น ประเด็นตรงนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าไปวิเคราะห์ ตรวจสอบดูว่าในจำนวนไม้ผลยี่สิบต้นของเราที่เจ็บป่วยจริงๆมันเกิดจากอะไรเราก็ไล่ตั้งแต่รากนะครับ ในส่วนของลำต้นในส่วนของกิ่งในส่วนของ อยอดเราก็จะพบสาเหตุบางครั้งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอาจจะได้รับข้อมูลมา ว่าเรา ทุเรียนเราถ้ามีอาการอย่างนี้ เป็นเชื้อราตัวนี้ ผมย้อนกลับไปครับว่าแล้วถ้าเชื้อราตัวนี้ทำไมไม่เป็นทั้งสวน ทำไมเป็นเฉพาะต้นถ้าเป็นเฉพาะต้นนั้นแสดงว่าเราจะต้องไปเจอสาเหตุครับเช่นรากดำรากเน่า รากกุด ต้นลำต้นใต้ดินมีลักษณะเน่าดำมีกลิ่นเหม็น ลำต้นเป็นแผลกลิ่งกิ่งใหญ่มีลักษณะของอาการเป็นโรคใต้ท้องกิ่งมีลักษณะเป็นไฟทอปธอรามีราสีชมพูตรงนี้เราถึงจะสรุปได้ว่าเขาคือ เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช ในกรณีที่เป็นที่ใบ เราอาจจะพบที่ลำต้นไม่เป็นกิ่งไม่เป็นแต่ไปพบที่ใบมันก็จะเป็นสาเหตุที่เป็นโรคพืชที่ใบทีนี้เราต้องมาดูครับว่าถ้ามันเป็นโรคพืชในตำแหน่ง เช่นลำต้น มีอาการฉ่ำดำกิ่งมีอาการ เชื้อยามเยิ้มเป็นสีน้ำตาลมีเชื้อราผุดออกมาใบมีแผลเราจะต้องพบอาการเหล่านี้เนี่ยในตำแหน่งนั้นและอาการเหล่านั้นจะต้องลุกลามออก เช่น เราพบครั้งที่หนึ่งมันเป็นจุดเล็กๆจุดครั้งที่สองก็ค่อยๆลุกลาม นะครับโตขึ้นกว้างขึ้นหรือใหญ่ขึ้นถ้าเป็นที่ใบมันก็จะขยายไปอย่างรวดเร็ว ตรงนี้เราจึงจะสรุปได้ว่านี่คือสาเหตุที่เป็นโรคพืชแต่เราก็ต้องกลับไปดูอีกว่ามันเป็นโรคพืชที่เกิดจากสาเหตุอะไรพวกนี้จะเป็นตำเฉพาะต้นจะเป็นเฉพาะบางตำแหน่งจะเป็นเฉพาะกิ่งจะเป็นเพาะทรงซุ่ม ในกรณีที่เราไปพบความผิดปกติ อย่างยกตัวอย่างเวลานี้นะครับหลังจากที่ผ่านร้อนผ่านแรงผ่านหนาวมา พี่น้องเกษตรกรเข้าไปในสวน เออเราก็ดูใบเนี่ยมันก็พอดูดีหรอกแต่พอณวันนี้ลองเข้าไปครับใบเก่าใบแก่มีลักษณะก้านเหลือง แล้วก็มีอาการหลุดร่วง มีอาการถ่ายใบ มีอาการใบร่วง เกิดจากอะไร นี่คือกรณีที่สองครับเป็นโรคพืชที่เกิดจากภาวะของสิ่งที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ เกิดจากพฤติกรรมของการเจริญเติบโต เมื่อเขาผ่านร้อนผ่านแล้งมาเขาก็มีพลังงานที่เก็บไว้ระดับหนึ่งครั้นพอเกิดถูกแรงกระตุ้นจากน้ำฝน จากผลผลิตที่ไม่ดึงออกไปแล้วสภาพต้นก็ทรุดโทรมไปเจอฝนเป็นตัวกระตุ้นเขาก็จะต้องปรับชีวิตตัวเองเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการอยู่รอดโดยการสร้างใบใหม่ก็ดึงพลังงานจากใบเก่า ตรงนี้ เราจะเห็นภาพเลยครับว่ามันจะเกิดทั้งสวนแต่ ในความหมายตรงนี้เนี่ยความรุนแรงก็จะแตกต่างกันอีกนะครับต้นที่มีผลผลิตมากต้นที่มีคุณภาพใบไม่ดีก็จะทรุดโทรมมากกว่าต้นที่เป็นภาวะปกติ พูดกันง่ายๆบางครั้งเนี่ยทุเรียนที่เราแบกผลผลิตมาก ต้นที่ป่วยก็จะทรุดโทรมมากต้นที่ปกติ เราแบกผลผลิตมากแล้วเราไม่ให้ปุ๋ย สุดท้ายก็จะกลายเป็นสภาพต้นทรุดโทรมแต่ในทางกลับกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ เรามีทุเรียนหลายต้น พี่น้องเกษตรกรลองไปสังเกตดูได้เลย ว่า ถ้าต้นใดก็ตามที่ไม่ให้ผลผลิต คุณภาพใบจะดีหลังเก็บเกี่ยว ต้นที่ให้ผลผลิตมาก คุณภาพใบจะทรุดทันทีหลังจากตัดลูกภายในเวลา สิบห้า วัน และการทรุดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามปริมาณ ของผลผลิต แต่ในทางกลับกันถ้าเรามีการให้ปุ๋ยบำรุงอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นกรณีการใส่ปุ๋ยทุก ยี่สิบ วันทุก สิบห้า วันหรือทุก สิบ วัน ในอัตราที่เหมาะสม เราจะเห็นคุณภาพผลผลิตโตพองกลมน้ำหนักดี มีคุณภาพดี คุณภาพใบดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว คุณภาพใบก็ยังไม่เสียหาย นี่คือสิ่งที่เรามีงานศึกษาวิจัยแล้วก็ยืนยันผล ส่วนท่านที่จะ ไป ดูแลจัดการเพื่อการประหยัดเพื่อเชิงอนุรักษ์ อันนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรเราไม่ก้าวล่วงนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจ แต่ยืนยันในทางวิชาการได้ว่า ถ้าเรามีการให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องให้ธาตุอาหารน้ำดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุเนี่ย คุณภาพใบเขาจะดี เมื่อคุณภาพใบดีร่างกายก็แข็งแรง เหมือนคนเรา ต้นก็ไม่เจ็บป่วย มีงานวิจัยหลายชิ้น แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ยืนยันว่า เราให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ ผมยกตัวอย่างเช่นงานศึกษาของผมเองในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราให้ปุ๋ยหลัก นะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้ง และในทุก สิบ วัน เราก็จะเติมเข้าไปอีกในปริมาณที่น้อยแต่ต่อเนื่องทุกๆสิบวัน ทุกๆสิบวัน ตั้งแต่ทุเรียนอายุ ห้าหกสิบ วัน ไปจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว เราก็จะได้ทุเรียนที่มีน้ำหนักดีมีคุณภาพทรงกลม ภูเบ่งแต่สิ่งที่เป็นพิสูจน์ก็คือคุณภาพใบที่ดี เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ผมจึงอยากจะให้เข้าใจประเด็นหลักที่ว่า ให้เปรียบเทียบกับคนเรา คนเรานั้นถ้าอายุมากนะครับ หรือจะไม่มากก็แล้วแต่เรากินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เราอยู่ในลักษณะของ การออกกำลังกายที่ดี พักผ่อนที่ดี ก็เปรียบเสมือนทุเรียนของเราอยู่ในพื้นที่ที่ดินมีความโปร่ง น้ำละลายหรือซึมซับไปได้ดี มีธาตุอาหารเพียงพอ มีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ นั่นคือด้านล่าง จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ถ้าถ้ามันไม่มีจากปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราก็เติมไปในเรื่องของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มา ในด้านบนเนี่ย แสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทมีความโปร่งมีความโล่ง พืชก็สังเคราะห์แสงได้ เวลาที่เกิดโรคพืชเขาก็จะไม่ลุกลามรวดเร็ว เวลาที่เขาจะเกิดโรคพืชก็จะเกิดยาก ก็เหมือนกับคนเราอยู่ในสถานที่ปลอดโปร่งอากาศโล่งนะครับมีอากาศมีออกซิเจนที่ดีเราก็จะไม่ค่อยเจ็บไม่ป่วยเหมือนเราชาวสวนซึ่งจะต่างจากคนที่อยู่ในเมืองซึ่งอยู่ในห้องแอร์นะครับ สภาพตรงนี้เนี่ยผมผมอยากจะให้เข้าใจว่านี่คือการปรับสภาพสวนเพื่อให้เขานั้นพร้อมต่อการเจริญเติบโตจากกระบวนการสังเคราะห์แสง มีคำอธิบายที่เราเคยอธิบายไว้ในส่วนหนึ่งนะครับว่าอย่างทุเรียนเนี่ย นี่เข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตกทุกวันแสงแดดไม่มีฝนตกฟ้าปิดดินแฉะ เป็นโอกาสเป็นความเหมาะสมในการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชทั้งทางดินและทางใบ ทางดินก็จะเป็นไฟทอปธอราเป็นพิเทียมเป็นสโคโรเตียมและก็ยังมีในส่วนของฟิวซาเรียมเติมเข้ามาอีก ในส่วนของใบก็จะเป็นโรคราใบติดเป็นไฟทอปธอรานะครับเป็นคอร์ติเซียมเป็นราสีชมพูอะไรประมาณนั้น นั่นคือความเหมาะสม เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจก็คือว่าการที่เราจะควบคุมโรคหรือการป้องกันโรคเนี่ยมันเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการป้องกันการป้องกันก็คือ การทำให้ สถานที่ในเวลานั้นหรือทำให้สวนของเราเนี่ยไม่เหมาะต่อการ เจริญเติบโตเส้นใยของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช โคนต้นเราโปร่งบ้าง โปร่งดีน้ำระบายดีอากาศถ่ายเทพูดกันในภาษาว่าต้นเปียกบ้างแห้งบ้าง อย่างนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การเจริญเติบโตของเชื้อราโรคพืชจะไม่เกิดขึ้น ในส่วนที่สอง พืชเองจะต้องมีภูมิต้านทาน การให้ปัจจัยให้ความสมบูรณ์ให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารในกลุ่มต่างๆกลุ่มเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างเช่นในกรณีของตัว ฟอสเอทิลอลูมิเนียมการให้ในกลุ่มของกรดฟอสฟอริกฟอสโฟนิกการให้ในกลุ่มของ Protect เอ แอล ฟอร์คอป เอ แอล เป็นอลูมิเนียมลิกโนซัลโฟเนตอะไรประมาณนี้ การให้ในอัตราต่ำ ก็เหมือนกับการฉีดวัคซีนการสร้างภูมิต้านทานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันการลงไปในดิน การใช้ในทางดินในกลุ่มของเมทาลักซิล ก็จะเป็นการป้องกัน แต่ในการป้องกันเหล่านี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าบางครั้ง มันเป็นการลงทุนที่สูง เพราะฉะนั้นในความหมายของผมจึงอยากจะให้ท่านได้ประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ ก็คือเราจะต้องไปตรวจ วิเคราะห์ ในส่วนของต้นที่เจ็บป่วย แล้วเราเข้าไปทำการเยียวยารักษา อันนี้คือ การกำจัด ในส่วนของต้นที่ปกติ ต้นที่ไม่มีอาการ ต้นที่เจริญเติบโตตามปกติ ถึงเวลาเขาแตกใบอ่อนก็แตกใบอ่อน ถึงเวลาเขาพัฒนาใบก็แตกใบอ่อนได้ดี มีปริมาณใบตั้งแต่ห้าใบเจ็ดใบ มันก็เป็นคำตอบให้กับเราได้รู้ว่า คุณภาพของดิน คุณภาพของสวน การเจริญเติบโตเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะประหยัดต้นทุนต้นเหล่านี้เราก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปรักษา คำว่ารักษากับป้องกันเนี่ยต่างกันนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าการป้องกันก็คือการทำให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชไม่เกิดการขยายพันธุ์ ป้องกันไม่ให้เขาเข้าไปในเนื้อเยื่อ ทำให้ต้นไม่มีบาดแผล เพราะฉะนั้นอัตราการใช้จะเป็นอัตราต่ำ ส่วนกรณีที่ เราจะรักษา เราจะรักษาเฉพาะโรคเฉพาะจุดเฉพาะตำแหน่งเฉพาะส่วนที่เกิดโรค ซึ่งการใช้อัตราของสารเคมีในการควบคุมโรคจะต้องเป็นอัตราสูง และจะต้องตรงกับชนิดของเชื้อ ในลำดับสำคัญเนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าเราจะต้องป้องกันเป็นลำดับที่หนึ่ง ซึ่งในการป้องกันเหล่านี้ จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราลดต้นทุนได้ และเมื่อใดก็ตามที่เขาเกิดโรคพืชแล้ว บางครั้ง เราก็จะเข้าสู่ขบวนการรักษาเฉพาะต้นเฉพาะตำแหน่งเฉพาะจุด อย่างนี้จะทำให้เรา เอ่อเป็นการลงทุนอย่างประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เป็น มุมมองนะครับ ก็คือ การที่เราเข้าไปทำการวินิจฉัยหรือทำการตรวจวิเคราะห์ ความผิดปกติของไม้ผลของเราหรือทุเรียนของเราในสวนเนี่ย เราต้องมีความเข้าใจ อย่าเพิ่งด่วนสรุป ว่ามันเป็นโรคพืชที่เป็นเชื้อสาเหตุ มันอาจจะเกิดจากโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ หรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นพฤติกรรมในการเจริญเติบโต ผมยกตัวอย่างง่ายๆในเวลานี้ก็คือ กรณีทุเรียน ใน หนึ่งร้อยต้น เรามีทุเรียนยี่สิบต้น ต้นที่เป็นยี่สิบต้นที่ป่วยต้องมีสาเหตุแน่นอน หรือมีปัจจัยที่ ทำให้เกิด อาการผิดปกติ อันนี้คือโรคของทุเรียน แต่เราไม่ได้ด่วนสรุปว่าเราเราไปเจออาการอย่างนั้น เราจะรีบทำการใช้สารกำจัดเชื้อราทันทีไม่ใช่นะครับ เราจะต้องไปหาตำแหน่งหาจุดและวิเคราะห์ก่อน ส่วนอีกแปดสิบต้น เขาเป็นต้นที่เจริญเติบโตตามปกติ ก็แสดงว่าเขาสมบูรณ์เขาแข็งแรงเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย เราก็ดูแลตามปกติต่อไป ส่วนในกรณีการปรับสภาพดิน การปรับสภาพดินนั้นก็เป็นลักษณะของการที่เราจะทำให้รากมีประสิทธิภาพในการทำงาน ในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่ ถ้าในด้านของโรคพืชแล้วก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้โครงสร้างของดินไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตหรือการงอกของเส้นใยของเชื้อรา แค่หลักการตรงนี้เป็นสองหลักการในการปรับสภาพดิน เป็นเรื่องของการปรับค่าประจุไฟฟ้าเป็นเรื่องของการปรับ พี เอช หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินเท่านั้นครับ ดังนั้นในเชิงเทคนิคการจัดการเนี่ยถ้าเราจะป้องกันนะครับเราก็ป้องกันโดยการปรับสภาพสวนให้สมบูรณ์แข็งแรง ปรับสภาพดินให้โปร่ง การเติมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมการปล่อยเชื้อจุลินทรีย์เช่นพวกไตรโคเดอร์มาคือไตรซาน เราก็ปฏิบัติทั้งแปลง ในส่วนของทางใบ ถ้าเราจะป้องกันเราก็จะใช้สารเคมีในอัตราต่ำเมื่อถึงเวลาที่สิ่งแวดล้อมเขาเอื้อมหน่วยคือมีการระบาด ก็อาจจะต้องไปดูว่ากลุ่มใดครับอย่างเช่น กลุ่มของไฟทอปธอร่ากลุ่มของราไบติก หรือกลุ่มของโรคต่างๆอันนั้นจะต้องดูเฉพาะเชื้อ และชนิดของกลุ่มยา แต่ถ้าในกรณีที่เรา ไปพบหรือหลังจากที่เราปฏิบัติไปแล้ว เราพบว่าในจำนวนหนึ่งที่มีความผิดปกติ ในยี่สิบต้น เราจะต้องเจาะลึกลงไปในลักษณะของการจัดการควบคุมโรคเฉพาะต้นเฉพาะจุดเฉพาะตำแหน่งเฉพาะเชื้อ ซึ่งตรงนี้ผมจะให้รายละเอียดต่อไปอีกครั้งหนึ่งในแต่ละวิธีการแต่ละโรคพืชแต่ให้เข้าใจว่า ในความหมายของการกำจัดโรคคือตรงนี้ สารเคมี ก็ต้องอัตราที่แตกต่าง วิธีการก็จะต้องแตกต่าง และความเข้มข้นของอัตราสารเคมีก็จะต้องแตกต่างจากกรณีการป้องกัน เราจึงจะสามารถที่จะหยุดโรคได้แต่ในขณะเดียวกันมิใช่ว่าเราจะปฏิบัติแค่นี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเติมเข้าไปอีกคือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมความสมบูรณ์และความแข็งแรง เพื่อให้ต้นมีความแข็งแรงและมีภูมิต้านทาน คือย้ำตรงนี้ครับว่ากรณีที่ท่านคิดว่าเวลาที่ทุเรียนหรือไม้ผลต้นเจ็บป่วยห้ามใส่ปุ๋ยห้ามใส่ธาตุอาหารห้ามบำรุง เพราะมันเป็นกระแสอยู่ในทุกวันนี้แต่อยากจะให้ย้อนกลับไปครับเวลาที่ท่านไปหาหมอ ผู้ที่มีสูงอายุเนี่ยทำไมแพทย์ถึงต้องให้ยาควบคุมโรคให้ธาตุอาหารให้สารอาหารบำรุง นี่คือคำตอบที่ท่านจะต้องไปพิจารณาเปรียบเทียบกับคนเราท่านก็จะเข้าใจในเหตุผลทั้งสิ้นนี่คือสาระในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกท่านสวัสดีครับ